สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาดูบอนสีสีสวยๆสดๆเลยค่ะ จะมีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ วันนี้กำลังเปลี่ยนกระถางบอนสีเลยเก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะคะทำให้บอนสีนะคะ ใบสดสวยใบใหญ่สมบูรณ์นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะเป็นหลักๆเลยก็คือดินค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ดินคือปัจจัยหลักเลยนะคะ ที่ทำให้บอนสีของเรานะคะ สีสดสวยนะคะ แต่ละตัวเห็นไหม นี่ ตัวนี้ก็ใบใหญ่อลังมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูดินนะคะ ที่เหมาะสำหรับการปลูกบอนมากที่สุดเลยนะคะ ว่าปลูกบอนแล้วใบใหญ่สีสดสวยสมบูรณ์นะคะ ไปดูกันเลย
นี่นะคะเลย
เราก็กำลังจะเปลี่ยนกระถางให้บอนสีของเราด้วยนะคะ ก็เลยพาทุกคนนะคะ มาดูสูตรดินที่เราใช้กันนะคะ อันนี้จะเป็นหนุมานคุกฝุ่นค่ะ นี่ดูลักษณะใบก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ที่เราแยก หน่อมานะคะ สีนางจะยังไม่ค่อยกัดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะจะพามาดูดินนี่เลยค่ะ นี่ดินใบก้ามปูนะคะ ที่ผ่านการหมักมาแล้วนะคะ นี่ดูสีของดินนะคะ อันนี้เรากองเอาไว้เราจะมาทำการแยกพวกกิ่งที่ว่ามันใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ แยกออกไปได้เลย เลือกเอาเฉพาะที่เป็นใบนะคะ พวกกิ่งอย่างนี้นะคะ ถ้าเล็กๆอย่างเงี้ยก็มันก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็เปื่อย เขาก็เริ่มเปื่อยแล้วแหละ แต่ว่าเราจะเก็บกิ่งที่มันใหญ่ๆนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ย กิ่งอย่างเงี้ยนะคะ เอาออก นี่นะคะ ดินแบบนี้นะคะ จะทำให้บอนสีของเรา เจริญเติบโตได้ดีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้รากของบอนสีนะคะ เดินดีออกรากได้ดีนะคะ เพราะว่าดินพวกนี้นะคะ มันจะมีความโปร่งทำให้รากของบอนสีนะคะ มีความโปร่งแล้วก็เดินดีหากินได้ง่ายค่ะทุกคน อันนี้นะคะเราจะทำการร่อนนะคะ โดยการที่เราจะใช้ตะกร้าแบบนี้นะคะ อันนี้เราใช้ทำเองนะคะ เราจะแยกเป็น2ส่วนนะคะ ดินพวกนี้นะคะนี่ เราจะแยกเป็น2ส่วนคือเป็นแบบใบหยาบกับแบบละเอียดหน่อยนะคะ แต่ที่เราใช้นะคะ เราจะใช้แบบว่าเป็นใบที่มันไม่ละเอียดมาก แล้วก็ส่วนใบหยาบก็จะไม่หยาบมากนะคะ อันนี้เราก็ทำการร่อนเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ พอร่อนออกมานะคะนางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน อันนี้เราร่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราใช้ตะกร้าแบบนี้นะคะ มันจะมีความห่างของตานะคะ มันจะร่อนแบบว่าไม่ละเอียดมาก อันนี้คือดีนะคะ ถ้าละเอียดมากเกินไปเวลามันโดนน้ำมากบางทีมันจับปึกกันเป็นก้อนมากเกินไปนะคะ อันนี้จะแบบเป็นหยาบๆนิดๆเนี่ยเห็นไหมคะทุกคน แค่นี้เองค่ะ แล้วส่วนใบหยาบนะคะ นี่ใบหยาบก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะไม่หยาบมาก เพราะว่าใบพวกนี้เวลาเราร่อนเสร็จแล้วมันจะเป็นใบแบบเปื่อยนะคะ เราสามารถบี้บี้อย่างเงี้ยได้ มันจะค่อนข้างป่นเลยนะคะ เนี่ยแค่บี้บี้อย่างเงี้ยหน่อยเดียวเองค่ะ ใบมันก็จะเริ่มผุแล้ว เพราะว่าเราหมักมาแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ย เราหมักแล้วพร้อมใช้ได้เลยนะคะ ใบที่หมักแล้วนะคะ จะมีความเย็นนะคะ มีความเย็นแล้วก็สามารถปลูกไม้ใบหรือบอนแล้วก็ไม้อื่นๆได้เลยค่ะทุกคนอันเนี้ย หมักเรียบร้อยแล้วสามารถนำไปใช้ได้เลย หรือบางคนชอบแบบละเอียดอย่างนี้นะคะ ก็ไม่เชิงว่าละเอียดมาก อย่างนี้ก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นดินแล้วแหละค่ะ ก็จะดีทั้งสองอย่างนะคะ แบบนี้ก็สามารถปลูกได้เลยไม้เล็กๆน้อยๆก็สามารถปลูกได้เลยนะคะ อันนี้ปลูกไม้เล็กดีนะคะ หรือถ้าจะเป็นแบบนี้ก็ดีค่ะ แบบนี้ก็ดีค่ะทุกคน อันนี้ก็ปลูกได้เลยนะคะ เป็นใบหยาบหน่อยค่อนข้างหยาบ ไม่หยาบมากค่ะตัวนี้ เพราะว่าเราสามารถบี้ได้นะ นี่อันนี้เราก็เอาไปร่อนนะคะ ทุกคนแยกส่วนกันเนี่ย ร่อนแค่นี้เอง อันนี้นะคะเราใช้ปลูกเองนะคะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะ เราจะชอบแบบไหน เนี่ยนะคะพอร่อนออกมามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยนี่นะคะดินแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าปลูกบอนสีจะสวยมากนะคะ โดยไม่ต้องไปหาปุ๋ยไปหาสูตรอะไรใส่ก็ได้เลยนะคะ ตัวนี้ ส่วนมากการปลูกบอนสีให้สวยนะคะ ไม่ต้องไปเน้นปุ๋ยเน้นอะไรมากมายนะคะ ถ้าปลูกในตู้นะคะ ใช้แค่ดินแบบนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยงในตู้นี่จะบอกว่าบอนสีจะสวยมากเลยค่ะ ทุกคน แต่ถ้าบอนสีของเรานะคะ เราเลี้ยงนอกตู้นะคะ บอนสีจะเจออากาศ แปรปรวนนะคะ มีทั้งแดดมั่งร้อนมั่งหนาวมั่งฝนมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บอนสีก็ต้องแบบว่าเพิ่มอาหารให้เขานิดนึงนะคะ เพราะว่าบอนสีนอกตู้นี่ก็ควรที่จะบำรุงหน่อยค่ะ แต่ถ้าอยู่ในตู้นี่ ใช้แค่ดินอย่างเงี้ยอย่างเดียวนะคะ เพื่อนๆบอกได้เลยว่าสวยมากค่ะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะกับ ดินปลูกนะคะ ที่ทำให้บอนสีของเรานะคะ ออกมาสวยสีสดใบใหญ่สมบูรณ์นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มีทั้งสองแบบเลยนะคะ ก็ตามเฟซตามออนไลน์ก็น่าจะมีขายอยู่นะคะ ตอนนี้ แต่อันนี้เราไม่ได้ทำขายนะคะ ทุกคนนี้เราใช้ทำเองค่ะ โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กับดินปลูกนะคะ ดินปลูกบอนทำให้ใบใหญ่สีสดสวยนะคะ แข็งแรง เอามาให้เพื่อนได้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆอยากได้ใบก้ามปูนะคะ ลอง search ดูในเน็ตนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะทำขายกันอยู่นะคะ เพื่อนๆก็ลองสั่งกันดูได้ มีทั้งแบบหยาบแล้วก็แบบละเอียดนะคะ ก็ลองดูกันได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ